ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกันเข้าสู่ช่อง พี เอช phonethanita นะคะ เย้ เรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงนี้นะคะ ก็คืออยู่บ้านอย่างเดียวเลยเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรทำนะคะทุกคน วันนี้โฟนก็เลยมาหาทำค่ะ วันนี้มาทำสีผมกันค่ะทุกคน จะเป็นยังไงก็ไปตามชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะโฟนเลือกสีนี้มาเนาะ คือโฟนอ่ะก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับการทำสีแบบกล่องเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบครั้งแรกของโฟนที่ทำเหมือนกัน โฟนเลือกสีเอ่อ Silky Ash มานะคะ หวังว่ามันจะโอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันก่อนเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างในกล่องที่เขาให้มาเนาะ อืม โอเค เสร็จแล้วนะคะ แต่จริงๆเราไม่ต้องเปิดทางนี้ เราก็เปิดทางนี้ก็ได้ปะ อ่ะ ง่ายกว่ากันเยอะ ใดๆก็ตามนะคะ มาดูข้างในกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาให้นะคะ ก็จะมี หัวปั๊มเนาะ มีอันนี้ น้ำยาเปลี่ยนสีผมนะคะ ก็มี อันนี้เป็น developer เป็นขวดสีขาวเนาะ แบบนี้ โฟกัส แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นถุงมือเนาะ แล้วก็ โอ้ น่าจะเป็นไม่ถุงมือก็คำแนะนำนะคะ คิดว่าจะเป็นคำแนะนำเนาะ อ๋อ เป็นทั้งถุงมือและคำแนะนำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ moisturizer นะคะ ที่เราจะใช้เป็นอันสุดท้ายนั่นเอง เย้ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือการทำก่อนเลยกันเนาะ อืม อันนี้เขาก็จะให้มาเป็นแบบแผ่นกระดาษแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้ ใหญ่มาก แล้วก็จะมีถุงมือมาให้ด้วยนะคะ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม อ่านแล้วก็ทำกันเลยนะคะ โอเค เนื่องจากว่าฝนว่าฝน ทำคนเดียวไม่รอดแน่ๆนะคะทุกคน เนื่องจากว่ามันแบบยาวมาก แล้วฝนก็ไม่รู้เลยว่ามันต้องเอาอะไรใส่ลงไปในไหนนะคะ มันก็จะลงไปให้แม่ช่วยทำนะจ๊ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปอ่านวิธีใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะต้องเอา น้องน้ำยาเปลี่ยนสีผมสีดำตัวนี้นะคะ เทใส่น้องตัวสีขาวตัวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวทำการเขย่า ลงขึ้นนะคะ ประมาณห้ารอบ ไปทำกันเลยค่ะ เอามา คนผสมเลยนะ ผสมเลยนะ อ๋อ เดี๋ยวต้องคลุมเสื้อก่อนนะคะ ทุกคนเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำยาเปลี่ยนสีผมขวดสีดำนะคะ ใส่เข้าไปใน developer ขวดสีขาวสีนี้นะคะ อืม เสร็จแล้วเราก็ปิดน้องสีขาวอันนี้นะคะ แล้วก็ทำการพลิกไปพลิกมานะคะ ประมาณห้ารอบค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาหัวปั๊มนะคะมาเสียบใส่กัน ก็รู้แล้วจริงๆอันเนี้ย อันที่มันเป็นแบบที่เจาะรูอะ มันคือให้ใส่สีขาวลงไปในนี้ทุกคน แล้วมันก็จะใส่หัวปั๊มลงไปได้อย่างนี้ แต่ว่ามันก็ปั๊มกับขวดได้แหละ แล้วเราก็จะเอาหัวปั๊มใส่นะคะ แล้ว เสร็จแล้ว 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 อืม เรียบร้อย ก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็คือหาถุงมาคลุมเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะเสื้อนะคะ ก็แล้วเดี๋ยวเราน่าจะต้องเอา เราต้องเอาอันนี้ไปไหม ลิปมันมาทาปะ ดูมาใน YouTube คนอื่นเขาต้องแบบทากรอบหน้า เอาวาสลีนมาทาก่อนทาไปก่อนเลยกันนะโอเคประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวลงเลย อืม ลงเลยแล้วกัน แบ่งผมก่อน ก็ลงไปแล้วกัน ไม่เป็นไรหรอก มั้ง ได้เป็นโฟมออกมาแบบนี้นะคะ ลงแล้วนะแม่ มาว่าทั่วไหม
ทั่ว
หนูพยายามให้มัน
ทั่วพื้นอะทั่ว
ทั่ว หนูพยายามให้มันทั่วแล้วนะ
พื้นอะทั่วห้องอะทั่วโต๊ะก็ทั่ว
เออจริง โห ตายแล้ว ทุกคนสภาพก็คือเขอะมากเลย ไม่ไหวแล้ว ดูตัวยังรอ
리레이 게임 시작합니다.
อ่าทุกคนคะ นี่ก็คือแบบครบเวลากำหนดแล้ว เดี๋ยวควรจะไปล้างผมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกัน กลับมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้มาแบบหัวเปียกๆเลยนะคะ คือมันก็ไม่ได้เปลี่ยนสีแบบขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าสีตอนแรกคนก็คือแบบดำมากเลยนะคะ แบบเป็นแบบดำธรรมชาติเลย แต่ว่าถ้าโดนแสงมันก็จะมีความออกแบบน้ำตาลมากขึ้น เดี๋ยวลองไปเป่าผมดูก่อนเนาะว่ามันจะแบบเปลี่ยนไปอีกหน่อยหรือเปล่า กลับมาแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือเป็นแบบสีผมที่ได้นะคะ หลังจากที่สระแล้วเรียบร้อยเป่าผมแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้แบบกระทบกับแสงในห้องเนาะ คือตอนนี้ที่โฟนถ่ายอยู่มันคือแบบเย็นแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้โฟนจะลองถ่ายที่เป็นกระทบกับแสงธรรมชาติให้ดูเนาะ แต่คือที่แบบกระทบกับแสงในห้องอ่ะก็มีความแบบน้ำตาลขึ้นเบาๆเนาะ เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือโฟนอ่ะทำสีนี้ตั้งแต่เขาเรียกอะไรทำสีนี้โดยพื้นสีผมโฟนก็คือสีดำธรรมชาติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ยากมากที่จะติดให้มันแบบอ่อนลงเนาะ โอเคก็เดี๋ยวรอดูสีธรรมชาติวันพรุ่งนี้กันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีค่ะ นี่ก็เป็นสีที่ถ่ายกับแสงธรรมชาตินะคะทุกคนก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้เลยเอาละค่ะทุกคนมาสรุปกันนะคะ ก็คือสีที่ได้เนี่ยก็มีความน้ำตาลขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เห็นน้ำตาลชัดขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าสีพื้นโฟนก็คือดำธรรมชาติเนาะ แต่ว่าสีมันก็ค่อนข้างย้อนแย้งนิดนึง คือมันเห็นแต่มันไม่ได้เห็นชัด แต่มันก็เห็นนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอย้อมผมของโฟนนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ฝากติดตามโฟนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย